เรื่องสายสัมพันธ์หลังรั้ว พัดหนุ่มรปภอายุ 26 ปี เพิ่งเริ่มงานที่คอนโดหรูใจกลางเมือง เขาใส่เครื่องแบบสีกรมท่าเรียบร้อย รองเท้าเงางาม ผูกเน็กไทให้เรียบร้อยด้วยความตั้งใจ ร่างกายสูงโปร่งทำให้เขาดูสง่า แต่แววตาอบอุ่นและยิ้มง่ายทำให้คนรอบข้างรู้สึกเป็นมิตร วันแรกที่ทำงาน พัดเริ่มด้วยการตรวจตรารอบล็อบบี้ มองซอกมุมทุกมุมเพื่อให้แน่ใจว่าปลอดภัย ไม่มีสิ่งใดตกหล่น ทันใดนั้น เสียงกระเป๋าตกพื้นดังก้อง เขาหันไปเห็นชายหนุ่มหน้าตาดี ผิวขาว ผมดำเรียบแสกข้างกำลังก้มเก็บเอกสารที่ตกจากกระเป๋าเอกสารของเขาอยู่ พัดเดินเข้าไปอย่างสุภาพ และยื่นมือไปหยิบเอกสารที่กระจัดกระจาย พัด นี่ครับ ของคุณตกอยู่ ไทน์ยกสายตาขึ้นมอง พยักหน้าเล็กน้อย อ๋อ ขอบคุณครับ ผมเผลอเอง พัดยิ้มให้ไทน์รอยยิ้มอบอุ่นเต็มไปด้วยมารยาทไทน์รู้สึกแปลกใจ ผสมกับความเขินๆเล็กๆ ทำให้หัวใจเต้นแรงกว่าปกติ หลังจากเก็บของเรียบร้อยไทน์ยื่นมือไปรับเอกสาร พัดรู้สึกถึงความสั่นเล็กๆ ของมืออีกฝ่าย และนั่นทำให้เขามีความรู้สึกบางอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน พัดไม่พูดอะไรมาก แค่ยืนรอเพื่อให้แน่ใจว่าไทน์จะไม่ล้มเหลวในการถือเอกสารอีก ไทน์ขอบคุณเขาอีกครั้ง พร้อมรอยยิ้มเขินๆ บรรยายอารมณ์ พัดเริ่มสนใจไทน์ทันที แต่ยังคงทำตัวสุภาพเหมือนเดิม ด้านไทน์เองก็ตกใจกับความเป็นมิตร และสายตาอ่อนโยนของรปภหนุ่มนี้ ทั้งคู่แลกสายตากันชั่วครู่ ราวกับเวลาหยุดชั่วคราว หลังจากนั้นพัดเดินตรวจรอบล็อบบี้ต่อไป แต่เขาสังเกตไทน์อยู่ห่างๆจากระยะสายตา ไทน์รู้สึกเหมือนมีใครบางคนจับตามอง แต่ก็ไม่ได้รู้สึกอึดอัด กลับรู้สึกใจเต้นแปลกๆ เหตุการณ์สำคัญ พัดช่วยไทน์เก็บเอกสารตก รอยยิ้มและสายตาที่อบอุ่นสร้างความประทับใจแรก ไทน์เริ่มสังเกตพัดจากระยะไกล จุดเริ่มต้นของความสนใจและความรู้สึก
วันต่อมาในเช้าวันจันทร์ พัดเริ่มงานด้วยความรู้สึกกระตือรือร้นเหมือนเดิม ล็อบบี้คอนโดเงียบสงบ ผู้คนเริ่มทยอยออกไปทำงาน แต่บรรยากาศนั้นกลับทำให้พัดสังเกตเห็นความผิดปกติบางอย่าง เขาเห็นชายหนุ่มผมดำเรียบแสกข้าง ทาย ยืนเก้ๆกังๆ อยู่หน้าประตูทางเข้า คิ้วขมวดเล็กน้อยและมองกระเป๋าในมือเหมือนกำลังค้นหาอะไรบางอย่าง พัดเดินเข้าไปใกล้และสังเกตว่าบัตรเข้าอาคารของทายหายไป ทายพยายามคลำกระเป๋าและกระเป๋ากางเกง แต่ก็หาไม่เจอ พัดถอนหายใจเบาๆด้วยความเป็นห่วง ลืมบัตรเหรอครับ พัดถามด้วยน้ำเสียงสุภาพแต่ไม่แข็งกระด้าง ทายสะดุ้งเล็กน้อยและพยักหน้า ครับ ผมหาไม่เจอเลย พัดยิ้มให้อีกครั้งและพูดต่อด้วยท่าทีเป็นมิตร เดี๋ยวครับ ผมพาเข้าเองก็ได้ ทายรู้สึกโล่งใจและประหลาดใจไปพร้อมกัน ใจเต้นแรงเหมือนจะบอกไม่ถูกว่าทำไมเขารู้สึกปลอดภัยแปลกๆ กับผู้ชายตรงหน้า พัดเปิดประตูทางเข้าและเดินนำหน้า ทายเดินตามหลังอย่างเก้ๆกังๆ ความใกล้ชิดทำให้ทายสังเกตเห็นรายละเอียดเล็กๆ ของพัด แววตาที่อ่อนโยน สายตาที่เป็นมิตร และวิธีการยิ้มที่ไม่เหมือนใคร เมื่อเข้าไปในล็อบบี้ทั้งคู่หยุดอยู่หน้าลิฟต์ทายเริ่มคุยด้วยน้ำเสียงเบาๆ แต่มีความรู้สึกสนิทสนม คุณพัด ขอบคุณนะครับ ผมคงไม่ได้เข้าอาคารวันนี้ถ้าไม่มีคุณ พัดหัวเราะเบาๆ แบบอารมณ์ดี ไม่เป็นอะไรครับ เป็นหน้าที่ผมอยู่แล้ว บทสนทนาเล็กๆ นี้กลับทำให้หัวใจทั้งสองเต้นแรง ทายเริ่มรู้สึกอยากรู้จักพัดมากขึ้น และพัดเองก็เริ่มรู้สึกว่าเขาอยากให้ช่วยเหลือทายมากกว่าที่ควรจะเป็นในฐานะรปภ ระหว่างที่รอลิฟต์ทั้งคู่เริ่มพูดคุยกันเรื่องงานและชีวิตประจำวัน ทายเล่าเรื่องงานแบบสั้นๆ พัดฟังด้วยรอยยิ้มและการตั้งใจฟังที่ทำให้ทายประทับใจ พวกเขาหัวเราะเล็กๆ น้อยๆ กับเรื่องเล็กๆ น้อยๆ เช่น ตลกกับเครื่องดื่มกาแฟของร้านข้างคอนโด หลังจากทายขึ้นไปยังห้อง พัดยังคงมองตามด้วยสายตาแปลกๆ รู้สึกว่าตัวเองสนใจลูกบ้านคนนี้มากกว่าที่คิด ความรู้สึกนี้ทำให้พัดรู้สึกตื่นเต้น และอยากให้มีเหตุบังเอิญแบบนี้เกิดขึ้นอีก
เช้าวันอังคาร ลมเย็นพัดผ่านล็อบบี้คอนโด พัดยืนประจำจุดประตูเหมือนทุกวัน ดวงตาเขาสแกนคนที่ผ่านไปผ่านมา แต่วันนี้มีความรู้สึกตื่นเต้นเล็กๆ เพราะเขารู้ว่าทายมักจะออกเช้าเหมือนกัน ทานปรากฏตัวตรงทางเข้า ร่างสูงของเขาใส่เสื้อเชิ้ตสีฟ้าอ่อน กางเกงยีนเข้ารูป แววตากวาดมองล็อบบี้ ราวกับหาอะไรบางอย่าง พัดสังเกตเห็นว่าไทม์ถือถุงกาแฟพลาสติกไว้หนึ่งถุง และท่าทางเร่งรีบทำให้พัดใจเต้นไม่รู้ตัว ทันทีที่ทานก้าวเข้า พัดยื่นมือรับถุงกาแฟให้ เอาไปครับ เดี๋ยวคุณเปียก พัดพูดพร้อมรอยยิ้ม ไทม์ตกใจเล็กน้อย และยิ้มตอบเขินๆ ขอบคุณครับ แต่ผมไม่เป็นไรนะ พัดยักหน้าและหยิบถุงกาแฟอีกถุงหนึ่งจากถาดบริเวณล็อบบี้ เอาไปครับ ผมซื้อเผื่อคุณด้วย ไทม์ตาโตเล็กน้อย รู้สึกถึงความเอาใจใส่แบบไม่คาดคิด อ๋อ ขอบคุณมากครับพัด เสียงของไทม์เบาและสั่นเล็กน้อย ทั้งคู่ยืนอยู่ที่ประตูเพียงไม่กี่วินาที แต่ช่วงเวลานั้นกลับเต็มไปด้วยความรู้สึกพิเศษ พัดสังเกตเห็นไทม์หันมองเขาแล้วยิ้มเหมือนแอบเขิน และนั่นทำให้พัดรู้สึกหัวใจพองโต หลังจากนั้นไทม์รีบขึ้นลิฟต์ไปทำงาน แต่ก่อนประตูลิฟต์จะปิด เขาหันกลับมามองพัดและพูดเสียงเบาๆว่า เจอกันพรุ่งนี้นะครับ พัดพยักหน้าและยิ้มตอบ ครับ เจอกันพรุ่งนี้ ระหว่างวัน พัดคิดถึงรอยยิ้มและน้ำเสียงของไทม์ไม่หยุด ความรู้สึกนี้เป็นสิ่งใหม่สำหรับเขา แม้จะเป็นเพียงความสนใจเล็กๆ แต่กลับทำให้วันทำงานยาวนานเต็มไปด้วยรอยยิ้ม
วันพุธเช้า แสงแดดอ่อนๆส่องลอดหน้าต่างล็อบบี้ พัดกำลังตรวจตราประตูทางเข้าเหมือนเช่นทุกวัน แต่วันนี้สายตาของเขาหลุดไปมองชายหนุ่มผมดำเรียบแสกข้างที่กำลังเดินตรงเข้ามา ไทถือถุงเอกสารและแก้วกาแฟสีขาว พยายามทำทีใจเย็น แต่ยังดูเขินอายเล็กน้อย สวัสดีครับ พัดทักทายด้วยรอยยิ้ม สวัสดีครับ ไทตอบเสียงเบา ใจเต้นแรงเหมือนทุกเช้า วันนี้ไทตั้งใจจะลองทำอาหารเอง แต่เนื่องจากไม่เคยทำมาก่อน เขาจึงโทรถามพัดเรื่องร้านขายวัตถุดิบใกล้ๆ พัดยินดีให้คำแนะนำและบอกทางอย่างละเอียด พัดอธิบายเสียงอ่อนโยนทำให้ไทรู้สึกว่าการขอคำแนะนำไม่ได้เป็นเรื่องน่าอาย ถ้าไม่แน่ใจผมแนะนำให้ซื้อของสดจากร้านตรงมุมถนนนะครับ ของที่นั่นสดใหม่และราคาไม่แพงด้วย พัดพูดพลางยกยิ้ม อ๋อ ขอบคุณครับ ผมจะลองไปดู ไทยิ้มตอบ หัวใจเต้นแรงกับน้ำเสียงและท่าทางเป็นมิตรของพัด หลังจากคุยกัน ไทกลับขึ้นห้องไป พัดยังคงยืนอยู่ที่ล็อบบี้ แอบมองไทเดินขึ้นบันไดเล็กๆ ไปยังห้องของเขา พัดรู้สึกอบอุ่นกับความตั้งใจและความพยายามของไท ในช่วงบ่าย ไทส่งข้อความมาถึงพัด พัดครับ ผมไปซื้อวัตถุดิบมาเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณมากนะครับสำหรับคำแนะนำ พัดอ่านข้อความแล้วยิ้มแอบหัวเราะเบาๆก่อนตอบ ดีแล้วครับ ผมว่าคุณทำได้แน่นอน เมื่อไททำอาหารเสร็จ เขาได้ลองทำตามคำแนะนำของพัดและผลออกมาดีเกินคาด รสชาติใช้ได้ ไทจึงส่งรูปอาหารให้พัดดู พร้อมข้อความว่า พัดครับ ดูเหมือนผมจะทำได้จริง ๆ นะครับ พัดอ่านข้อความแล้วหัวเราะเบาๆ รู้สึกชอบที่ไทมั่นใจขึ้น ช่วงเย็นทั้งสองเริ่มมีแชทกันต่อเนื่องมากขึ้น เรื่องอาหาร เรื่องงาน หรือแม้แต่เรื่องเล็กๆ ในชีวิตประจำวัน พัดเริ่มรู้สึกว่าตัวเองสนุกกับการพูดคุยกับไทมากขึ้น และไทเองก็เริ่มคาดหวังการตอบข้อความจากพัด สายสัมพันธ์เล็กๆ ที่เกิดขึ้นจากการช่วยเหลือ ความสนใจและรอยยิ้มทำให้ทั้งคู่เริ่มใกล้ชิดกันโดยไม่รู้ตัว
วันพฤหัสเช้า ลมเย็นพัดผ่านล็อบบี้คอนโด พัดประจำจุดประตูตามปกติ สายตาเขาสแกนผู้คนที่เดินเข้าออก แต่วันนี้สายตาของเขามักหลุดไปมองชายหนุ่มผมดำ ไทย ที่ถือกระเป๋าเอกสารและโทรศัพท์ไปพร้อมกัน ไทยรีบเดินเข้าล็อบบี้ พยายามเปิดประตูห้อง แต่ลืมปิดก๊อกน้ำเล็กๆ ไอน้ำจากก๊อกทำให้พื้นเลื่อนเล็กน้อย ไทยสะดุ้งเกือบล้ม แต่พัดรีบเข้ามาจับไทยไว้ทัน โอ้ ระวังนะครับ พัดพูดพร้อมรอยยิ้ม เออขอบคุณครับ พัด ผมเกือบล้มแล้ว ไทยตอบเสียงสั่นเล็กน้อย พัดช่วยตรวจสอบว่าก๊อกน้ำปิดสนิท และทำความสะอาดเล็กน้อย จากนั้นยกมือทักทายไทยอีกครั้ง ไม่เป็นไรครับ คุณไทย เดี๋ยวผมจัดการให้ ไทยยิ้มเขินและพยักหน้า การช่วยเหลือของพัดทำให้เขารู้สึกปลอดภัยและอบอุ่นใจ ไม่ใช่เพียงเพราะมือที่จับเขา แต่เพราะสายตาและรอยยิ้มของพัดที่จริงใจ ช่วงบ่าย ไทยเจอปัญหาที่น่ารำคาญอีกครั้ง เครื่องซักผ้าในห้องน้ำของเขาไม่ทำงาน พัดเห็นไทยยืนงงๆกับสายไฟและน้ำยาซักผ้า เขารีบเดินไปช่วย พร้อมคำแนะนำและการทำให้ดูเป็นขั้นตอน ลองเสียบปลั๊กตรงนี้ แล้วหมุนปุ่มนี้ พัดพูดพลางแสดงให้เห็นช้าๆ ไทยทำตามทุกขั้นตอน พอเครื่องทำงาน เขาหันมามองพัดด้วยสายตาประทับใจ คุณพัด ขอบคุณมากนะครับ ผมไม่รู้จะทำยังไงถ้าไม่มีคุณ พัดยิ้มเล็กๆ และพยักหน้า ไม่เป็นไรครับ เป็นเรื่องเล็กๆสำหรับผม หลังจากนั้น ไทยนั่งลงตรงโซฟาในล็อบบี้ ยื่นโทรศัพท์ให้พัดดู ผมส่งรูปเครื่องซักผ้าที่ทำงานเรียบร้อยแล้วครับ พัดมองรูปยิ้มเบาๆ ก่อนพิมพ์ตอบ ดีมากครับ คุณไทยทำได้เก่งเลย ช่วงเย็น ทั้งสองเริ่มคุยกันเรื่องเล็กๆ ในชีวิตประจำวัน ทั้งเรื่องของคอนโด เรื่องอาหาร หรือแม้แต่เรื่องสัตว์เลี้ยงในละแวกใกล้ๆ พัดเริ่มสนุกกับการคุยกับไทยมากขึ้น และไทยเองก็เริ่มรอข้อความจากพัดเหมือนกัน เมื่อพัดกลับไปที่ห้องทำงานหลังเลิกกะ เขานั่งคิดถึงไทย ความรู้สึกอบอุ่นจากการช่วยเหลือเล็กๆทำให้หัวใจเขาเต้นแรง และเริ่มรู้ตัวว่าการได้เห็นไทยยิ้มและพึ่งพาตนเอง เป็นสิ่งสำคัญสำหรับเขามากกว่าที่คิด
ค่ำวันศุกร์เมฆดำปกคลุมท้องฟ้า ลมพัดแรงและฝนเริ่มตกโปรยๆ พัดยืนอยู่ที่ประตูคอนโด สวมเสื้อกันฝนสีกรมท่า สังเกตผู้คนที่รีบวิ่งเข้าล็อบบี้เพื่อหลบฝน
ทันใดนั้น เขาเห็นไทยยืนอยู่ด้านนอก ถือร่มขนาดเล็กที่ไม่พอสำหรับตัวเองและถุงเอกสาร ฝนสาดใส่หน้าเขาและทำให้เสื้อเปียกบางส่วน ผัดรีบวิ่งออกไปทันที ไทย ร่มผมครับ ผัดตะโกน พร้อมยื่นร่มขนาดใหญ่ให้ ไทยตกใจและก้าวเข้ามาใต้ร่ม พยายามปกป้องเอกสารที่ถืออยู่ โอ้ ขอบคุณครับพัด ผมเปียกหมดแล้ว เสียงของไทยสั่นเล็กน้อย พัดพยักหน้าและยิ้ม ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราค่อยๆเดินกลับเข้าอาคาร ระหว่างทางกลับล็อบบี้ ฝนตกหนัก พัดยืนใกล้ไทยมากขึ้นเพื่อให้ร่มคลุมทั้งคู่ ไทยรู้สึกอบอุ่นใจ แม้ว่าฝนจะเปียกปอน แต่กลับทำให้เขารู้สึกใกล้ชิดกับพัดมากขึ้น บทสนทนา ไทย คุณพัด ผมเกรงใจนะครับ ที่ต้องมาให้คุณช่วยทุกครั้ง พัด ไม่ต้องเกรงใจครับ ผมยินดีช่วยอยู่แล้ว ไทยยิ้มเขิน รู้สึกหัวใจเต้นแรง ความใกล้ชิดทางกายและใจทำให้เขาเริ่มสับสนกับความรู้สึกตัวเอง เมื่อทั้งคู่เข้ามาถึงล็อบบี้ ฝนยังคงตก พัดจัดการเช็ดร่มและเก็บไว้ก่อน คุณไทย เสื้อเปียกหน่อยนะ เดี๋ยวผมพัดให้แห้ง พัดพูดด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล ไทยมองหน้าเขา ลมหายใจหยุดชั่วครู่ ใจสั่นกับความเอาใจใส่ หลังจากนั้น พัดเดินไปประจำจุดหน้าลิฟต์ ไทยเดินขึ้นห้อง แต่ก่อนประตูจะปิด เขาหันกลับมามองพัดและยิ้มแผ่ว ขอบคุณครับพัด เจอกันวันจันทร์นะครับ พัดพยักหน้าและยิ้มตอบ ครับ เจอกันวันจันทร์ ระหว่างทางไทยขึ้นห้อง เขารู้สึกหัวใจเต้นแรงและอบอุ่น ราวกับฝนวันนี้ไม่ใช่เพียงน้ำที่เปียกตัว แต่เป็นสัญลักษณ์ของความใกล้ชิดที่เกิดขึ้นระหว่างเขากับพัด
วันเสาร์เช้า แสงแดดอ่อนๆ ส่องลอดหน้าต่างล็อบบี้ พัดประจำจุดประตูเหมือนเคย แต่วันนี้เขารู้สึกกังวลเล็กๆ เพราะมีเรื่องบางอย่างในใจที่เขายังไม่ได้บอกใคร ไทยปรากฏตัวตรงทางเข้า เขาถือถุงกาแฟและหนังสือเล่มเล็ก พอเห็นพัดก็ยิ้มแผ่ว สวัสดีครับ พัด สวัสดีครับไทย พัดตอบพร้อมพยายามยิ้มให้ใจเย็นลง พัดสังเกตไทยมองเขาอย่างใส่ใจ ทำให้ความลับเล็กๆในใจพัดเริ่มทำให้เขารู้สึกอึดอัด เขาเคยมีปัญหากับครอบครัวและไม่อยากให้ใครรู้มากนัก การเปิดใจเป็นเรื่องยาก แต่เขารู้สึกว่ากับไทยเขาอยากบอก ระหว่างที่ทั้งคู่ยืนคุยเรื่องหนังสือและกาแฟ ไทยถามขึ้น พัด ผมเห็นคุณบางครั้งเหมือนมีเรื่องคิดเยอะๆ คุณโอเคไหมครับ พัทนิ่งไปชั่วครู่ ลมหายใจติดขัด ก่อนตอบเสียงเบา อ๋อ ก็ไม่มีอะไรหรอกครับ แค่เรื่องส่วนตัวนิดหน่อย ไทยยังคงมองเขาอย่างเป็นห่วง ถ้าคุณอยากเล่า ผมฟังนะครับ พัดหัวเราะแผ่ว แต่หัวใจเต้นแรงกับความจริงใจของไทย ขอบคุณนะครับไทย บางทีผมอาจเล่าให้คุณฟังที่หลัง ทั้งสองยิ้มบางๆให้กัน ช่วงเวลาเงียบๆที่แฝงด้วยความไว้ใจเริ่มเกิดขึ้น พัดรู้สึกว่าเขาไม่จำเป็นต้องปกปิดทุกอย่างกับไทย เหมือนที่เขาเคยทำกับใครก่อนหน้า พัดเริ่มสังเกตว่าการได้อยู่ใกล้ไทยทำให้ความกังวลในใจค่อยๆลดลง ทั้งสายตา รอยยิ้ม และความใส่ใจเล็กๆของไทยทำให้เขารู้สึกปลอดภัยและอยากเปิดใจมากขึ้น ตอนสายไทยต้องไปทำธุระข้างนอก พัดยืนมองไทยเดินออกไปด้วยความคิดมากมายในใจ รู้สึกว่าตัวเองเริ่มผูกพันกับไทยอย่างไม่รู้ตัว
วันเสาร์เย็น ลมพัดเย็นๆ คละกับกลิ่นอาหารจากครัวกลางคอนโด ทายถือจานอาหารและแก้วน้ำ มองไปรอบๆห้องโถงใหญ่ที่จัดงานเล็กๆสำหรับลูกบ้าน พนักงานคอนโดจัดเตรียมโต๊ะและของว่างไว้เรียบร้อย พัดสวมชุดรปภสีกรมท่า แต่วันนี้เขามีบทบาทพิเศษ ไม่ได้เฝ้าประตู แต่คอยดูแลความเรียบร้อยในงาน ทายเดินเข้าไปยังโซนโต๊ะอาหาร สายตาของเขาสอดส่องผู้คนเล็กน้อย รู้สึกประหม่าเพราะไม่ค่อยชินกับงานสังคมแบบนี้ แต่พอเห็นพัดอยู่ไม่ไกล ใจกลับผ่องโต รู้สึกปลอดภัยเหมือนมีเขาอยู่ใกล้ พัดสังเกตทายยืนเก้ๆกังๆ เดินเข้าไปหาทายทันที ทายครับ มาอยู่ตรงนี้ดีแล้วครับ ไม่ต้องกังวล ทายยิ้มอายๆและพยักหน้า ในงานมีลูกบ้านหลายคนคุยกันอย่างสนุกสนาน มีเพลงเบาๆคลอ พัดชวนทายไปเดินดูโต๊ะอาหาร แนะนำให้ลองชิมของว่างต่างๆ และพูดคุยเรื่องเล็กๆ อย่างสบายๆ บทสนทนา พัด นี่ครับ ลองชิมขนมนี้ดู ผมว่าอร่อยดี ทาย โอ้ ขอบคุณครับ คุณพัด ทายกัดขนมชิ้นเล็กๆ รสชาติหวานกำลังดี เขาหันไปมองพัดอีกครั้ง ใจเต้นแรง หลังจากเดินสำรวจโต๊ะอาหาร ทั้งสองถูกดึงเข้ามาเล่นกิจกรรมสนุกๆของงาน ถ่ายมีสีหน้าเขินอาย แต่พัดคอยอยู่ข้างๆ ช่วยให้เขารู้สึกมั่นใจ ไม่ต้องกลัวครับทาย เดี๋ยวผมอยู่ข้างๆ พัดพูดเบาๆ ถ่ายหัวเราะเล็กๆ กับคำพูดนั้น รู้สึกอบอุ่นใจ
เมื่อถึงช่วงเต้นรำ พัดเดินไปจับมือทาย พาไปยืนตรงมุมห้องที่มีพื้นที่กว้างพอสำหรับทั้งคู่ พวกเขาเริ่มเต้นอย่างไม่คล่อง แต่หัวเราะด้วยกันทุกครั้งที่ก้าวพลาด ทายเริ่มสนุกและผ่อนคลาย พัดหัวเราะเบาๆกับความน่ารักของทาย ความใกล้ชิดและเสียงหัวเราะสร้างความทรงจำพิเศษ ทั้งคู่เริ่มรู้สึกว่าการอยู่ด้วยกันไม่ใช่เรื่องแปลก แต่เป็นสิ่งที่พวกเขาอยากให้เกิดขึ้นบ่อยๆ ช่วงถ่ายงานทายถือแก้วน้ำและพูดกับพัดเสียงเบา ขอบคุณนะครับพัด วันนี้สนุกมากจริงๆ พัดยิ้มและตอบด้วยความจริงใจ ดีใจครับที่คุณสนุก ผมก็สนุกเหมือนกัน พัดและทายเดินออกจากงานด้วยความรู้สึกอบอุ่น ทั้งคู่เริ่มเข้าใจว่าความใกล้ชิดและรอยยิ้มเล็กๆ ในชีวิตประจำวัน สามารถสร้างสายสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นขึ้นทีละน้อย
เช้าวันจันทร์ล็อบบี้คอนโดเงียบสงบ ไทยถือถุงกาแฟและเอกสารเดินเข้ามา พัดยืนอยู่ที่ประตูตามปกติ แต่วันนี้สายตาของเขากลับสอดส่องไทยอย่างไม่เหมือนเช้าอื่นๆ ความรู้สึกบางอย่างในใจพัดเริ่มชัดเจนขึ้น ความรู้สึกที่เกินเลยความสนใจธรรมดา สวัสดีครับไทย พัดทักทายด้วยรอยยิ้มบาง สวัสดีครับ พัด ไทยตอบอย่างเขินๆและยกมือแก้เก้อ ระหว่างที่ไทยเดินผ่าน พัดรู้สึกหัวใจเต้นแรงผิดปกติ เขาสังเกตเห็นรายละเอียดเล็กๆของไทย ความยิ้มเมื่อเห็นเขา ความเป็นธรรมชาติเวลาที่ไทยพูดคุย และแม้กระทั่งวิธีที่ไทยถือแก้วกาแฟ พัดรู้ตัวว่าตัวเองเริ่มสนใจไทยมากขึ้น ในช่วงบ่าย ไทยส่งข้อความมาหาพัด พัดครับ วันนี้ผมทำเอกสารเสร็จเร็ว เลยมีเวลาเดินเล่นรอบคอนโดนิดหน่อย พัดอ่านข้อความแล้วตอบทันที ดีเลยครับไทย อยากไปเดินด้วยกันไหม ไทยอ่านข้อความแล้วหัวใจเต้นแรง เขาไม่เคยคาดคิดว่าตัวเองจะสนใจการไปเดินเล่นกับรปภ.ขนาดนี้ โอเคครับ ผมออกไปตอนเย็นนะ เมื่อถึงเวลานั้น พัดรอไทยที่ล็อบบี้ ทั้งสองเริ่มเดินเล่นรอบสวนสาธารณะเล็กๆของคอนโด เงียบๆ แต่เต็มไปด้วยความรู้สึกบางอย่างที่เกินคำพูด พัดคอยสังเกตไทย ไม่ได้พูดอะไรมาก แต่ทุกการกระทำและสายตาของเขา เต็มไปด้วยความห่วงใย ไทยเองก็เริ่มรู้สึกใจเต้นแรง เขาสังเกตว่าทุกครั้งที่พัดยิ้มให้ หรือพาเขาหยุดดูดอกไม้เล็กๆ ความรู้สึกในใจเริ่มหวั่นไหวอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน พัท ผมไม่คิดเลยนะครับ ว่าการเดินเล่นธรรมดาธรรมดาจะสนุกขนาดนี้ ไทยพูดเบาๆ พัดหันมามองด้วยสายตาอบอุ่น ผมก็ไม่คิดเหมือนกันครับ แต่ถ้าได้อยู่ใกล้คุณ ผมว่าทุกอย่างก็รู้สึกดีขึ้น คำพูดนั้นทำให้ไทยใจเต้นแรง พวกเขาเดินเคียงกันไปเรื่อยๆ ไม่มีคำพูดใด ๆ เพิ่มเติม แต่สายตาและรอยยิ้มของทั้งคู่ บอกแทนความรู้สึกที่ซับซ้อนและหวั่นไหว เมื่อพระอาทิตย์เริ่มตกดิน พัดและไทยกลับสู่ล็อบบี้ เดินขึ้นห้องด้วยความรู้สึกที่ทั้งตื่นเต้นและอบอุ่น พัดเริ่มรู้สึกว่าความรู้สึกต่อไทยไม่ใช่เพียงความสนใจอีกต่อไป แต่เป็นความผูกพันที่เริ่มชัดเจนขึ้นทุกวัน
วันอังคารเช้า ล็อบบี้คอนโดคึกคักกว่าปกติ ผู้คนทยอยออกไปทำงาน พัดยืนประจำจุดประตูตามปกติ สายตาของเขาสแกนผู้คนไปมา แต่วันนี้ความสนใจของเขากลับโฟกัสไปที่ทานเป็นพิเศษ ทานเดินเข้าล็อบบี้ในชุดทำงานสีเข้ม มือถือโทรศัพท์อยู่ตลอดเวลา ดูเหมือนกำลังคุยเรื่องสำคัญ พัดยืนสังเกตอย่างไม่เป็นทางการ จู่ๆเขาก็เห็นทานหัวเราะกับเสียงโทรศัพท์แผ่วๆ แต่สายตาของทานเหมือนเต็มไปด้วยความสุขเล็กน้อย ทำให้พัดรู้สึกแปลกๆในอก ช่วงบ่าย ทานส่งข้อความหาพัดปกติ แต่ข้อความวันนี้สั้นกว่าที่เคย พัด ผมยุ่งหน่อยนะครับ พัดอ่านข้อความแล้วหัวใจเต้นแรงเล็กน้อย เขารู้สึกไม่สบายใจ แต่ก็พยายามสงบสติอารมณ์ เย็นวันนั้น พัดเห็นทานอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่งในลิฟต์ ผู้หญิงคนนั้นหัวเราะอย่างร่าเริง และวางมือเบาๆบนบ่าของทาน ทานยิ้มตอบอย่างไม่ระวังตัว พัดยืนมองจากระยะไกล ความรู้สึกบางอย่างเหมือนถูกบีบแน่นในอก พัดพยายามหายใจลึกๆเพื่อสงบสติ แต่หัวใจยังคงสั่น พัดเริ่มคิดมากและเกิดความไม่มั่นใจในตัวเอง ทานเขาเป็นของใครกันแน่ พัดพยายามทำตัวปกติ แต่เมื่อเจอทานเขากลับพูดน้อยและมีระยะห่างมากขึ้น ทานสังเกตความเปลี่ยนแปลงทันที ทาน ผมทำอะไรผิดหรอครับ ทานถามเสียงเบา พัดเพียงส่ายหน้า แต่ในใจกลับปั่นป่วน เขาไม่รู้ว่าจะอธิบายความรู้สึกตัวเองยังไง ช่วงค่ำทานพยายามโทรหาพัดหลายครั้ง แต่พัดไม่ตอบทันที ทานเริ่มวิตกกังวลและคิดมาก เกิดอะไรขึ้นกับพัด ผมทำอะไรไม่ดีหรอ คืนนี้ พัดนั่งอยู่ที่ห้องพัก มือกำแก้วกาแฟแน่น เขารู้ตัวว่าต้องอธิบาย แต่ก็กลัวว่าทานจะไม่เข้าใจ ความหวงและความรู้สึกหวั่นไหวทำให้เขาเก็บคำพูดไว้ในใจ ทั้งสองคนต่างนอนคิดเรื่องเดียวกัน แต่ต่างมุมมอง ทานไม่เข้าใจความรู้สึกของพัด ส่วนพัดก็ไม่มั่นใจว่าควรเปิดใจหรือเก็บความรู้สึกไว้ ฝันร้ายเล็กๆ ของความไม่แน่ใจ ความเข้าใจผิดและความหวงทำให้ความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มชัดเจน เริ่มสั่นคลอน วันพุธเย็น ลมหนาวพัดผ่านล็อบบี้คอนโด พัดยืนอยู่ที่ประตูด้วยหัวใจเต้นแรง หลังจากเมื่อคืนที่ผ่านมา เขารู้สึกว่าความเข้าใจผิดระหว่างเขากับไทยไม่ควรปล่อยให้ยืดเยื้อ ไทยปรากฏตัวตรงทางเข้า ใบหน้าตึงเล็กน้อย แต่แฝงความเป็นห่วง พอเห็นพัดเขารีบเดินเข้ามา พัด วันนี้คุณเป็นอะไรครับ ทำไมคุณถึงเงียบๆแบบนี้ พัดสูดลึก พยายามรวบรวมความกล้า ไทย ผมต้องบอกคุณบางอย่างครับ เขาพูดเสียงเบา ใจเต้นแรง ไทยเงยหน้ามองพัดอย่างตั้งใจ รอคำพูด พัดสูดลึกอีกครั้งก่อนจะสารภาพ ผมอาจดูหวงหรือทำตัวแปลกๆกับคุณเมื่อวาน ผมสนใจคุณมากครับ ไม่ใช่เพียงเพราะคุณเป็นลูกบ้าน แต่เพราะคุณทำให้ผมรู้สึกอบอุ่น และอยากอยู่ใกล้คุณตลอดเวลา ไทยตาโต ความประหลาดใจปรากฏบนใบหน้า คุณพัด จริงเหรอครับ พัดพยักหน้าแน่น ใช่ครับ ผมกลัวว่าถ้าบอกไป คุณอาจจะไม่เข้าใจ ผมเลยเก็บความรู้สึกไว้ แต่ตอนนี้ผมอยากให้คุณรู้ ไทยยิ้มอ่อนๆ ใบหน้าแดงเล็กน้อย ผมก็รู้สึกเหมือนกันครับพัด ผมก็สนใจคุณมาตลอด แต่ไม่กล้าพูด ความเงียบชั่วครู่เต็มไปด้วยความอบอุ่น ทั้งสองคนยืนใกล้กัน ความรู้สึกเก็บกด ความหวง ความหวั่นไหว ถูกปลดปล่อยออกมา พัดยื่นมือไปจับมือไทย ถ้าอย่างนั้น เรามาเริ่มทำความรู้จักกันอย่างจริงจังดีไหมครับ ไทยยิ้มตอบ มือของเขากำแน่นกับพัดอย่างมั่นใจ ครับ เรามาเริ่มกันนะพัด ทั้งสองหัวเราะเบาๆ ท่ามกลางเสียงลมเย็นที่พัดผ่านล็อบบี้ ความเงียบที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นทำให้ทั้งคู่รู้สึกว่าเวลาหยุดชั่วคราว ตั้งแต่นั้นมา ความสัมพันธ์ระหว่างพัดและไทยชัดเจนขึ้น พวกเขาเริ่มสื่อสารและใกล้ชิดกันมากขึ้น โดยไม่ต้องเก็บความรู้สึกไว้
วันเสาร์เช้า ล็อบบี้คอนโดเต็มไปด้วยแสงแดดอ่อนๆ พัดยืนประจำจุดตามปกติ แต่วันนี้เขาไม่รู้สึกกังวลอีกต่อไป ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับไทน์ชัดเจนแล้ว ทั้งสองสื่อสารกันด้วยรอยยิ้ม น้ำเสียง และสายตา
ไทน์เดินเข้ามา มือถือแก้วกาแฟและหนังสือเล่มเล็ก พอเห็นพัด ใบหน้าของเขาแดงระเรื่อด้วยความสุข สวัสดีครับ พัด สวัสดีครับ ไทน์พัดยิ้มตอบพร้อมยื่นมือไปจับมือไทน์เล็กๆ ระหว่างวันทั้งสองคนใช้เวลาคุยกันเรื่องงาน เรื่องชีวิตประจำวัน และเรื่องเล็กๆ รอบคอนโด พัดยังคอยให้คำแนะนำและช่วยเหลือไทน์เหมือนเดิม แต่คราวนี้ความรู้สึกอบอุ่นที่เกิดขึ้น เต็มไปด้วยความรักและความเข้าใจ เย็นวันนั้นไทน์ชวนพัดเดินเล่นรอบสวนสาธารณะ พวกเขาเดินเคียงกัน เงียบๆ แต่เต็มไปด้วยความสุข ความอบอุ่น และสายตาที่บอกทุกสิ่งโดยไม่ต้องพูด พัดครับ ไทน์พูดเสียงเบา ครับ ไทน์ ผมดีใจนะครับ ที่เราได้เจอกันและได้อยู่ด้วยกัน พัดยิ้มกว้าง จับมือไทน์แน่นขึ้น ผมก็เหมือนกันครับ ไทน์ การได้อยู่ใกล้คุณทำให้ผมมีความสุขทุกวัน เมื่อพระอาทิตย์ตกดิน ทั้งสองคนยืนมองฟ้า รู้สึกถึงความสงบและความผูกพันที่เกิดขึ้น ความอบอุ่นและรอยยิ้มของอีกฝ่ายทำให้พวกเขารู้สึกว่าทุกวันมีค่าและพิเศษ ตั้งแต่นั้นมา พัดและไทน์ใช้ชีวิตประจำวันร่วมกันอย่างมีความสุข พวกเขาเดินเคียงข้างกันทุกเช้า เย็น และแม้กระทั่งเวลาที่ฝนตก พวกเขาไม่กลัวอีกต่อไป เพราะมีอีกฝ่ายอยู่เคียงข้าง สายสัมพันธ์ที่เริ่มจากรอยยิ้มเล็กๆ การช่วยเหลือกัน และความใส่ใจในชีวิตประจำวัน เติบโตขึ้นเป็นความรักที่มั่นคง และอบอุ่นเหมือนแดดอ่อนๆในทุกเช้า พัดและไทน์รู้ว่าพวกเขาได้พบกันไม่ใช่เพียงโชคชะตา แต่เป็นความผูกพันที่แท้จริง ท้ายที่สุด ทั้งสองคนยืนเคียงกันที่ล็อบบี้ มองไปยังสวนและอาคารรอบๆ พวกเขามีความสุขกับสิ่งเล็กๆ รอบตัว และรู้สึกว่าโลกนี้เต็มไปด้วยความอบอุ่น เพราะมีใครสักคนที่รักและเข้าใจอยู่เคียงข้าง
ขอบคุณที่ติดตามรับชม ฝากกดถูกใจ คอมเมนต์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และอย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ